เบาหวาน ความดัน และไขมันในเส้นเลือดครับผม เราจะสามารถเช็คนะครับในเรื่องของอาการต่างๆ ว่าเรามีโอกาสเป็นโรคเหล่านี้ได้ยังไงนะครับ เราจะมี เจ็ด สัญญาณที่เป็นตัวบอกว่าเราเนี่ยมีโอกาสเป็นโรคเหล่านี้หรือเปล่านะครับ เรามาดูกันครับว่า เจ็ด สัญญาณเหล่านี้เป็นอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งฉี่บ่อยนะครับ มีอาการปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อย เกิดจากการที่ร่างกายเนี่ยมีน้ำตาลปริมาณมากจนเกินจำเป็นนะครับ ร่างกายจะขับน้ำตาลเหล่านี้ออกมาจากทางปัสสาวะนั่นเอง แล้วเท่าไหร่นะครับถึงเรียกว่าบ่อย หนึ่งคืนเนี่ยนะครับเราฉี่เนี่ยโดยปกติแล้วประมาณ สองถึงสาม ครั้งไม่เกินนี้ แต่ถ้าเกินนี้ถือว่ามีอาการที่ค่อนข้างต้องจับตามองนะครับ ข้อที่สองครับหิวน้ำบ่อย เพราะว่าเวลาที่เราฉี่บ่อยเนี่ยร่างกายก็จะเสียน้ำนะครับ ข้อสามหิวกินเก่ง แต่ว่าน้ำหนักลดลงเรื่อยๆ บางคนแบบลดเป็น สิบ สิบ กิโลเลยนะครับ เกิดจากการที่ร่างกายเนี่ยไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานได้ ข้อสี่ครับอ่อนเพลีย หมดเรี่ยวแรง ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรนะครับ ไม่ค่อยมีแรง เกิดจากข้อเมื่อสักครู่เลยนะครับ เวลาที่ร่างกายเนี่ยไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานได้ ก็จะทำให้ร่างกายเราไม่ค่อยมีแรงนั่นเอง ข้อที่ห้าครับ เวลาที่เราเป็นแผลแล้วเนี่ยเราจะหายช้ากว่าปกตินะครับ เพราะว่าหลอดเลือดเราเสียไปแล้วนะครับ บางครั้งจะเกิดอาการติดเชื้อด้วยนะครับ ต้องระวังข้อนี้ดีๆนะครับ ข้อหกครับตาพร่ามัว น้ำตาลที่สูงเนี่ยทำให้ภาวะเส้นเลือดตาเนี่ยมีรูรั่วนะครับ ถ้ารั่วมากๆมีโอกาสเกิดภาวะจอประสาทตาขาดเลือดได้นะครับ ถ้าปล่อยไว้นานๆมีโอกาสตาบอดในอนาคตนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายครับ ข้อเจ็ดครับ มีอาการชาตามปลายมือปลายเท้านะครับ เกิดจากเส้นประสาทเนี่ยเสียไปแล้ว เพราะว่าเลือดมันหนืด สิ่งที่เกิดขึ้นคือบางครั้งเวลาที่เราเดินไปเตะสิ่งของอะไรแล้วเลือดมันไหลเนี่ย มันจะไหลไม่รู้ตัว เพราะเรามีอาการชานะครับ ถ้าไม่รักษาเนี่ยมันจะเกิดการติดเชื้อและลุกลามไปถึงขั้นต้องตัดแขนตัดขาเลยนะครับสำหรับคนที่มีอาการ เจ็ด อย่างเหล่านี้นะครับ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำเนี่ย ข้อที่หนึ่งครับ ปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนอน การกินอาหาร หรือว่าแม้กระทั่งการออกกำลังกายนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งเริ่มต้นแรกๆ ที่เราสามารถดูแลตัวเองได้นะครับ ข้อที่สอง ทานยาตามที่แพทย์กำหนดนะครับ เวลาที่เราไปหาหมอเนี่ย แพทย์จะกำหนดยารักษาโรคเบาหวานอยู่แล้วนะครับ ข้อที่สามครับ ผมจะแนะนำเป็นตัวอาหารเสริมตัวเบต้าเฮิร์บตัวนี้ ซึ่งส่วนผสมค่อนข้างพรีเมียมครับ เช่นมะระขี้นก น้ำมันปลา โสมอเมริกานะครับ อันนี้แค่ตัวอย่างคร่าวๆนะครับ จริงๆเนี่ยส่วนผสมเนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากๆ เราสามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วทำไมถึงต้องเลือกสารสกัดแบบนี้ เพราะอันนี้เราจะสกัดเฉพาะสารสำคัญตัวดีขมของมัน หรือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย มีงานวิจัยในห้องแลบทดลอง โดยการนำชานมไข่มุก น้ำหวานต่างๆ ที่มีน้ำตาลสูงเนี่ยที่เราชอบทานนะฮะ เอามาวิจัยโดยการที่เราเนี่ยใส่น้ำหวานเหล่านี้ลงไป แล้วก็ใช้สารสกัดในเบต้าเฮิร์บแล้วเราลองดูภาพตามนะครับว่ามันมีในส่วนของน้ำตาลที่ลดลงนะฮะอย่างมีนัยสำคัญ นั่นหมายความว่าสิ่งนี้เป็นตัวที่ช่วยเราเบื้องต้นเลยนะครับถ้าเราไม่อยากที่จะต้องกินยาหมอไปตลอดชีวิตฉะนั้นอาหารเสริมเนี่ยเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่สำคัญนะครับที่ผมจะค่อนข้างแนะนำกับลูกค้าทุกท่านนะครับปัจจุบันเนี่ยมีลูกค้าที่เป็นดารานะครับที่ทานแล้วเห็นผลไม่ว่าจะเป็นพี่บินบรรลือฤทธิ์คุณเชาเชาคุณแจ็คแฟนฉันด้วยนะฮะก็ล่าสุดก็เพิ่งให้คุณแม่กินด้วยซึ่งผมแนะนำว่าถ้าคุณอยากจะดูแลตัวเองเบต้าเฮิร์บวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลต่อวันเพื่อดูแลสุขภาพให้ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บในช่วงนี้ครับผม
อันนี้มันพิสูจน์ได้ คือคือถ้าผม กินไปแล้วเนี่ยเราเราไม่ไปเช็ค กับหมอหรือว่าอะไรเนี่ยเราจะไม่รู้ ตอนนี้คือเราก็หลอกลวงไม่ได้ เพราะว่าเนี่ยหมอเขาเขาเช็คออกมาแล้วว่าน้ำตาลในเลือดสะสมเนี่ยที่จริงมัน
หนังสือกันจ้ะ
มันลดช้ามาก มันเก้าเก้ามาแล้วก็มาปีเกือบสองปี มันลงมาแปดตอนนี้แปดมาไม่มันไม่ยอมลงเลย แปดกว่าสองปีสามปีแล้ว มันก็อยู่แปดกว่าอยู่นั่นแหละ ตอนนี้มันจาก แปดจุดสองนะมันลงมาเหลือเจ็ดจุดสองจุดสาม
นี่นี่นี่ ป้าถือของพี่ไม้เอ๊ะเออ
เนี่ยฮะ มันลงมามันลงมาเยอะฮะ
ก็ไก่ของก็ไก่
เยอะ ลงมาเยอะ ถ้าคนเรานั้นน้ำตาลในเลือดสะสมน้อยเนี่ย อะไรๆในตัวเราจะดีขึ้น ลองเอาวิตามินตัวนี้ไป กินดูนะฮะ มันจะดีขึ้น ที่เราเคยเป็นเบาหวาน เป็นความดันเนี่ย มันช่วยได้เยอะนะ ไม่ต้องลังเลหรอกครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นหน้ามาหรือเป็นอะไร ผมทานอยู่กับตัว ผมเป็นหนักนะฮะ ที่ที่คุณบินมาเจอผมเนี่ยผมเป็นหนักนะฮะ ถึงอาการว่าผมเดินไม่ได้เลยอ่ะ เป็นหนักมาก ได้คุณบินเนี่ยที่แบบยกผมจากรถวีลแชร์เลยฮะ ประคองขึ้นรถขึ้นอะไร วันนั้นที่ไปวันแรกผมเดินไม่ได้เลย ยืนก็ยืนไม่อยู่ มันกินเริ่มแรกมันก็ ขาเนี่ยมันจะเริ่มจะเบาขึ้นนะ ว่าผมยกขายกอะไรมันเบาขึ้น แต่มันก็ยังจะเดินไม่ไม่ได้ แล้วก็ผมพยายามยันตัวขึ้น มันก็ยืนได้นะฮะ เกาะ เก้าอี้ตัวนั้นฮะ ตัวเนี้ย แล้วก็พยายาม ยืนยืนแล้วก็เดิน มันมีแรงอ่ะ
นี่เรียกแล้วมาเรียกดีใจ
มันก็ดีใจสิฮะ เพราะว่าผมจากที่คนเดินไม่ได้แล้วมันมันมายืนแล้วก็มาเดินได้มันดีใจนะ มันเหมือนเราจะทำอะไรเดินไปไหนแล้วมันมันสบายตัวแล้วก็เดินคล่องตัวขึ้น
มันตอนแรกมันเป็นแผลเยอะเป็นทุกนิ้วอ่ะนิ้วนิ้วแกเป็นหมดเลย
อันนั้นคือเกิดจากเบาหวานใช่ไหมคะ
เบาหวานหมดเลย
แล้วมันก็กินเนื้อไปเรื่อยๆ
ใช่มันเน่า
แล้วก็เน่าเน่าปุ๊บมันก็เลยต้องผ่า
ค่ะ ถ้าถ้าถ้าไม่ได้ป้าทำเองนะลุงตัดไปนานแล้วหมอจะตัดหลายเที่ยวแล้วทั้งหมดอะมันมีสิบกว่าแผลหายร่อนหมดเลยแกเป็นเป็นแผลเนี่ยแผลในรอยแผลหมดเลยแต่เนี่ยเมื่อก่อนเน่าแล้วตามนิ้วนี่เป็นหมดทุกนิ้วจ้ะ
อืม
เน่าหมดเลยแล้วป้า
ตอนนี้สดชื่นหายดีเลยค่ะ
ครับ
จ้าจ้า
ครับหายเลย ผมยังขึ้นมาขนาดนี้ไม่ช่วงไม่กี่เดือนเอง ลองสิครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ได้เสียหายอะไรมากมาย
ไม่ต้องลองกินเลย
ลองกินดูลองกินดู
เลย
ผมก็บอกไปตามความจริงว่าที่ที่ผมกินแล้วมันได้ผลจริง อันนี้ผมยอมรับ
ติแม่ก็จะทำงานช่วยอย่างนี้แหละ ช่วงประมาณหลายเดือนก่อน แกเป็นแบบว่าไม่มีแรงไปเลย นอนทั้งวันค่อนข้างเป็นเยอะเหมือนกันแหละค่ะ เพราะว่าฉีดอินซูลินนี่วันละสามเวลาแหละ
เช้านี่สามสิบหกเลย แล้วก็เย็นอีก เย็นอีกยี่สิบสี่แล้วก่อนนอนอีกแปด
ทรุดหนักๆก็น็อกไปเลย น็อกไปเลยคือไม่ไม่มีสติไม่มีอะไรต้องเรียกหนึ่งหกหกเก้ามารับ คือแกน็อกน้ำตาลขึ้นสี่ร้อยกว่า
แผ่นดินเอียงเอียง เรียกบอกฉันเวียนหัวนะฉันเป็นอะไรเนี่ย ยืนไม่อยู่แล้วแผ่นดินเอียงบอก
มันบอกไม่ถูกเลยตกใจมากแล้วกลัวเป็นห่วงกังวลแบบทุกอย่างเลยอะ
เมื่อก่อนนี้ไม่ไม่ค่อยกลัว เพราะว่าคิดว่าเป็นกรรมพันธุ์ใช่ไหม เคยไปเถียงกับหมอ หมอบอก หมอตบโต๊ะใส่บอกอย่าเถียง การกินอยู่การบริโภคก็เป็นได้
จริงๆก่อนหน้านี้ไม่รู้จักด้วย เบต้าเฮิร์บ <laughs> คือหลังจากกินตัวนี้ไปกล่องหนึ่งหมอนัดไปตามหมอนัดเหมือนเดิม หมอนัดเหมือนเดิมปุ๊บน้ำตาลลงเหลือแค่ร้อยสิบสี่ หมอสั่งให้ลดอินซูลินนี่คือมหัศจรรย์แล้วว่าหมอให้ลดปกติมีแต่ให้เพิ่ม <laughs> ไปหาหมอก็ปกติ แต่ว่าแม่ไม่มีแรง กินมาเกือบเดือนตอนนั้นครบเกือบครบเดือนแกลุกขึ้นมาปกติได้ เกือบจะปกติร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว คือดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ อันเนี้ยพูดหมดไปสองกล่อง แทบจะปกติเหมือนเดิมแล้วตอนเนี้ย แต่ก่อนที่จะกินวิตามินอะ จากเล็กๆเองมันลามไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนแกกังวลและเครียดและกลัวกลัวเดี๋ยวจะโดนตัดขาโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ตัวสารสกัดจากรังผึ้งอ่ะคุณแม่ มันจะเป็นสารสกัดทางธรรมชาติเลย แล้วมันทำให้แผลแม่หายจริงๆ
เอาแต่แห้งจริงๆแห้งจริงๆตอนแรกแกแกกังวลเยอะตัวแกกังวลจนตัวเองเครียดอ่ะแต่นี่แห้งแห้งไปเยอะเห็นแล้วดีใจ พอได้มาเจอวิตามินตัวนี้เนี่ย มันเหมือนกับแบบคืนความสุขให้เราเลยว่า ไม่มีอะไรมีความสุขเท่าการเห็นแม่ลุกขึ้นมานั่งทำงานเดินเข้าห้องน้ำเอง ใช้ชีวิตได้ตามปกติทั้งๆที่พี่คิดคิดแล้วก็พูดกับแฟนพูดกับน้าว่าแม่จะไม่เหมือนเดิมแล้วเหรอนี่คือทรุดลงแล้วใช่ไหมนี่คือแผลเผลอนี่ก็คือแบบว่า นี่คือเริ่มต้นแล้วใช่ไหมอนาคตแม่จะต้องตัดโดนตัดขาใช่ไหมกลับกลายเป็นว่ามันผลดีมากๆอ่ะมันดีทุกอย่างดีขึ้นจริงๆมันนี่ไม่ได้พูดแบบเวอร์วังอันนี้จากใจจริงเลย
ตอนแรกคิดว่าตัวเองน่ะทรุดลงอย่างนี้มันก็คงใกล้แล้วนะ แต่พอมากินมาอยู่มาได้เดือนหนึ่งนี่แหละ มันก็ดีขึ้นเยอะ คิดว่ามันมันเหมือนยาชูกำลัง <chuckles>